โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม ขอแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ และย้ายกลับภูมิลำเนา นายอภิชาติ ป้องศรีดา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเจียงทองพิทยาคม เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ภูมิลำเนาเดิม บ้านหนองยาง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนเสริมพิทยาคม อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนพระพุทธชินราชพิทยา อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จบการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติหน้าที่พนักงานราชการ โรงเรียนรุจีจินตกานนท์ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนศรีสงครามวิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ครูโรงเรียนเจียงทองพิทยาคม อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันการจัดค่ายพักแรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันการจัดค่ายพักแรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการแข่งขันการจัดค่ายพักแรม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน โล่รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม รางวัลยอดนักอ่าน ประเภทครูผู้สอนโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ ทัศนคติและอุดมการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นกลไกสำคัญและเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมีอิทธิพลสูงสุดต่อคุณภาพของผลลัพธ์ที่เกิดจากการบริหาร นำความรู้ที่ได้ศึกษามาเพื่อบริหารสถานศึกษาในการพัฒนาการศึกษาให้การศึกษาและเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ซึ่งผู้อำนวยการต้องการทำให้สำเร็จตามนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด คติในการทำงาน ตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด นายวิชัยน้อยลา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนา บ้านนาโป่ง ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนคอนสารวิทยาคม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนคอนสารวิทยาคม อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ จบระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ เอกพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม ตำบลบ้านเจียง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบ นางดีรภาอนุภาพ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ภูมิลำเนา บ้านโคกมั่งงอย ตำบลโคกมั่งงอย อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกคณิตศาสตร์ จากสถาบันราชภัฏกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติรับราชการ บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองเรือ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้ว เขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต สามสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต สามสิบ